ครับเปิดตู้ครับ เปิดฝั่งซ้ายด้วยเปิดฝั่งซ้ายด้วย แรกกำลังเอาลงนะครับคันใหญ่มากครับประมาณสี่ตัน โอเคครับโคมัสุ พี ซี ศูนย์เจ็ดขีดสองครับอันนี้ขึ้นกระบะได้กำลังเอาลงครับ นี่ครับ นิสสันโทเคสุสองคันนะครับ แล้วก็คันข้างในน่าจะคูโบต้าครับคันคันหนึ่ง แล้วก็คันนี้ครับยันมาครับนี่ นี่ครับกำลังเอาลงครับนิสสันเอสคอร์ สี่สูบนะครับสามตันนี่ครับกำลังเอาออก แต่เฟรมสวยดูไม้สวยคันนี้ รอยสนิมนิดหน่อยไม่เป็นไรครับจะเก็บงานให้ โอเคสูบสี่สูบสามตันอีกหนึ่งคันครับรุ่นเดียวกับ คันสีขาวส้มเมื่อกี้ครับ สี่สูบ มาจากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับเขาก็จะถอดพวกผ่านพวกอะไรเงี้ยออกนะครับเพราะว่ามันต้องใส่ตู้ไม้ มาให้มากที่สุดนะครับ เราก็ต้องมาถอดออกแล้วก็ต้องประกอบ คาเลยขาแบนเลยนะครับ ครับคันสุดท้ายครับฮิตาชิ อี เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ดนะครับขนาดสามตัน เดี๋ยวถ่ายคลิปรวมให้ดูอีกทีนะครับ